One, two, three, come on!
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมนะครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้าน ยุคดิจิตอลนะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำนะครับ ท่านนะครับหรือผู้ชมนะครับ วิธีการ กำจัดวัชพืชในบ่อน้ำเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับมีวัชพืชเต็มหมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมครับ มากำจัดวัชพืชแบบนี้ง่าย ๆนะครับ โดยวิธีการธรรมชาตินะครับ ผมว่าทำทำแบบไหนนะครับ ทำอย่างไรนะครับ เพื่อจะให้ บ่อของเรานี่ โล่ง ไม่ถึงกับเตียนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ขอแค่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอครับ เราจะค่อยๆทำนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีนี่นะครับ อยู่ในนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็คืออะไรครับ มาดูครับ ก็คือนี่ครับ ผมจะปล่อยปลานิลนะครับ ปลานิลนะครับ นี่ครับ ปลานิลเป็นปลากินพืชนะครับ ผมจะปล่อยปลานิลลงตรงบ่อนี้นะครับ เพื่อจะให้เขากิน กินพวก หญ้า พวกผักบุ้ง พวก อ่า เขาเรียกอะไรนะตัวเนี้ย คล้ายเป็นแหนแดง ใช่ครับเป็นลูกน้ำเป็นสาหร่ายนะครับ
สาหร่าย
แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ผมจะกำจัดตรงนี้ออกง่ายๆนะครับ โดยวิธีธรรมชาติก็คือการ ปล่อยปลานิลนะครับ เพราะ ถ้าเรา ฉีดยานะครับ ธรรมชาติตัวนี้ก็จะ สูญเสียระบบนิเวศไปนะครับ เราก็จะใช้ระบบธรรมชาติ ธรรมชาติกำจัดธรรมชาติโดยวิธีง่ายๆนะครับ นี่นะครับ เราก็จะปล่อยปลานิลนะครับ ปล่อยให้เขาไป หากินตามธรรมชาตินะครับ ไปแล้วนะครับ เราต้องเอาตัวใหญ่ๆนะครับ คือต้องเอาปลานิลไซส์ใหญ่นะครับ เราจะไม่เอาไซส์เล็กๆนะครับ เพราะว่าเสี่ยงที่เขาจะ โดนปลา จากบ่อนี่ กินนะครับ เราก็ใช้ไซส์ขนาด ประมาณ สองสาม นิ้วนะครับ สองนิ้วนะครับ ขึ้นไปนะครับ เพื่อจะให้เขาอยู่รอดปลอดภัยนะครับ นี่ครับ ปลาปลาของเราจะมี ปล่อยแบบ ปล่อยกินพืชนะครับ จะมีทั้งสองชนิดนะครับ อันแรกก็คือปลานิลนะครับ ปลานิลเขาจะ เราจะปล่อยเพื่อจะกินพวก พืชสดนะครับ ส่วนอีกปลาชนิดหนึ่งก็จะเป็นปลา ปลาสลิดในไม้นะครับ ปลาสลิดนี่จะกินพวก หญ้าเน่าแล้วก็พวก ตะไคร่น้ำหรือว่าแหนะครับ เราจะมีสองอย่างนะครับสำหรับ การ เเขาเรียกว่าการ ให้ธรรมชาติกำจัดโดยธรรมชาตินะครับ โอเคครับเราเร็วจะปล่อยนะครับปล่อยพวก นี่ปล่อยปลาสลิดนะครับ ที่สำคัญนะครับเราต้องปล่อยไซส์ค่อนข้างจะโตนิดนึงนะครับ เราไม่เอาตัวเล็กๆนะครับ มาปล่อยครับเพราะว่าจะโดนพวก เผื่อมีปลาช่อนปลาอะไรกินมันครับ เราก็จะปล่อยตัวใหญ่ๆให้เขาอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเน้นพวกปลาสลิดนะครับไซส์ขนาดนี้ขึ้นนะครับ นี่นะ ไป น้ำเย็นมาก แล้วก็จะมีพวกปลาปลาสลิดหลักๆปลาสลิดเราจะปล่อยไปเลย นี่นะครับกับปลากระดีด้วยนะครับสลิด ไป ปลากระดีด้วย ปลากระดี หวังว่าเขาคงจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับสำหรับ การให้ธรรมชาติ กำจัดธรรมชาตินะครับ อ่าต้น นี่นะครับ ดีครับท่านผู้ชมครับวิธีการทำแบบ กำจัดวัชพืชนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเรา ปล่อยเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ ใส่ใส่ใส่หญ้าให้เน่าแล้วก็ให้เขากินนะครับเขาจะกินทั้งหญ้าเน่าแล้วก็ หญ้าที่สดนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยแบบนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวเราจะมาตามว่า อ่ามันจะได้ผลไหมนะครับแต่ว่าจะมีพวกสาลงสลายนี่หายไปไหมนะครับเดี๋ยวเราจะมาตามดูเรื่อยๆนะครับ อ่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ท่านผู้ชมนะครับว่าถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ